ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราสองคนก็อยู่ตรงที่เขาเรียกที่รถอะไรนะ
ฟอร์มูล่าม้ง
รถวอร์มูล่า
ฟอร์มูล่าม้ง
อ๋อโอเค ราคานะครับ ตั๋ว 40 บาทนะครับ เล่นได้กี่รอบก็ได้นะครับที่ที่ทุ่งกังหันลมไร่
ค่ะ
GB เดี๋ยวลองเล่นกัน
ไปเลย
นั่นแหละ
มาแล้ว มาแล้ว วู้ ว้าว ว้าวไปแล้ว
รถฟอร์มูล่านะครับ รถฟอร์มูล่าวัน ตอนลงสนุกแต่ตอนขึ้นลำบาก
นี่ต้องเข็นขึ้นไปนะคะ